ตอนนี้พระอาจารย์ใหญ่กำลังสิลง
ขอประทานอภัยนะครับขอประทานอภัยทุกท่านเข้าอยู่ระบบนะครับ
บิณฑบาตครับผม
ซ้ายขวานะครับ
ญาติโยมมารอใส่บาตรหลายครับผม
โอเคครับขอบคุณมากนะครับบางทีผมพูดจาไม่ค่อยเพราะนะครับ งดการถ่ายรูปแหวกทางนะครับ ให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ถือถุงเข้ามาข้างในนะครับ เอาทุกคนเตรียมตัวนะครับ ขอให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ถือถุงนะครับผู้ที่ถ่ายรูปไปถ่ายข้างนอกได้นะครับ การจะตักบาตรจะเป็นระบบนะครับ ขอประทานอภัยทุกท่านเลยนะครับ กลับสู่เข้าระบบนะครับท่านที่มาถ่ายรูป
นัดมาทางนี้ทางนี้นัด
ขณะนี้พระอาจารย์ใหญ่กำลังเดินลงจากองค์พระปฐมเจดีย์ครับผมให้ญาติโยมได้ใส่บาตรครับ
ไม่เป็นไรผมใจโดน
อ่ะตรงนี้ขออนุญาตนะครับ ขอเคลียร์ให้โล่งนิดนึงนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าท่านลงรับแล้วนะครับเปิดทางให้โล่งนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอ อนุญาตนะครับ ขอความเมตตาในการทำความเข้าใจกับเรื่องถวายปัจจัยถวายเงินนะครับ ขอทุกท่านได้เข้าใจตรงกันว่าพระคุณเจ้าท่านไม่สะดวกในการให้พวกเราได้ใส่ปัจจัยในบาตรนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้ทุกให้พวกเราทุกท่านนะครับ ที่มีจิตศรัทธาตั้งไว้ดีแล้วนะครับ ในการอธิษฐานนะครับนำปัจจัยขึ้นมาที่จะน้อมถวาย อธิษฐานแล้วก็ให้พ่อขาวนะครับ ที่เดินนำหน้านะครับ ต้องขออนุญาตเลยนะครับ เพื่อเป็นการรักษาข้อวัดเพื่อเป็นการรักษาข้อวัดครูบาอาจารย์ให้สะอาดงดงามอย่างที่ท่านตั้งใจไว้นะครับ และเพื่อเป็นการรักษาความสะอาดของบาตรที่จะต้องใส่ของไปขบไปฉันนะครับ และเพื่อภาพที่ลงไปจะได้งดงามนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้น้อมถวายนะครับเจ้าหน้าที่ได้นำไปเพื่อในการ ใช้จ่ายในการจ่ายค่ารถค่าเดินทางนะครับพระคุณเจ้าจะได้เดินทางกลับนะครับ
ขอความเมตตา
ครับ
พ่อแม่
เดี๋ยวพระอาจารย์
ทำบุญด้วยเงินด้วยปัจจัยก็ตั้งจิตอธิษฐานครับแล้วก็ใส่ไปในตู้ของพ่อขาวได้นะครับ
คือต้องใส่ภาชนะอาจารย์
ข้อวัดข้อปฏิบัติของคณะสงฆ์ครับ
รับไม่ได้
ขออนุญาตนะครับเปิดทางนิดนึงนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเข้าทางจะแคบมากนะครับบริเวณประตูนะครับ ครับ พยายามจะเดินมานะครับ
เจ้าหน้าที่พ่อขาวที่เรายืนไม่ต้องขยับนะครับให้ครูบาอาจารย์ท่านขยับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เตรียมบาตรมาล้วงของนะครับ นะครับ
ขอเชิญพระคุณเจ้าที่อยู่ชั้นบนก็รบกวน เดินมารับบิณฑบาต ด้านหน้าพระเจดีย์นะครับตอนนี้ประชาชนรอ ตักบาตร ต่อแถวยาว ต่อแถว ให้เริ่มต้นเดินจากด้านบนลงมานะครับ ให้เริ่มต้นเดินจากด้านบนลงมา แถวข้างล่าง ได้เลยทางแถวให้ก่อนครับ ครับผม
ขออนุญาตครับขออนุญาตขาวขออนุญาตขาวขออนุญาตครับเปิดทางเลยครับ
เริ่มต้นจากด้านบนลงมาครับ พระคุณเจ้าท่านใดที่นั่งอยู่ พระเจดีย์ด้านบน ก็ให้ท่านเก็บของให้เรียบร้อยนะครับ พระเจดีย์เป็นสถานที่สำคัญเป็นปูชนียสถาน เป็นที่สักการะกราบไหว้ของพุทธบริษัท ทั้งในและต่างประเทศนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม ในส่วนนอกพระเจดีย์ด้านบนนะครับ
บริเวณด้านนอกเลยนะครับ
ท่านใดที่ไม่อยากด้านบนก็ให้เก็บของรักษาให้เรียบร้อยนะครับ
ขอให้ทางเจ้าหน้าที่วัด และคณะกรรมการที่ถือถุงนะครับขอความร่วมมือทำเป็นตัวอย่างให้คนชาวนครปฐมดูว่าคนต่างจังหวัดเขาเป็นระเบียบเรียบร้อย
เก็บของรักษาให้เรียบร้อย ก็ท่านใดที่เข้าวิหารครบ
นะฮะไม่ไม่ออกมาข้างนอก
หลังแปดนาฬิกาก็จะมี
ยังไงจะได้ภาพสวยงาม
พุทธบริษัทสาธุชน
นะขอขอเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้มาสักการะบูชาพระธรรมนอกเจดีย์ด้านบน
ขอตอนนี้ท่านใดที่จะถ่ายรูปนะครับเดินไปก่อนนะครับครับ ขอความร่วมมือนะทำเป็นตัวอย่าง
ตลอดถึงนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
ต่างจังหวัดเป็นระเบียบนะ
ได้ตั้งสุริย
ออกมาถ่าย
ครับขออนุญาตนะครับ
ภาพเรียบร้อยบริเวณพระเจดีย์ให้ดูดี
ขอความอนุเคราะห์ความเมตตาทำความเข้าใจนะครับ
สวยงามเหมือนเดิม
ในส่วนเรื่องการน้อมถวายปัจจัยนะครับ ปัจจัยหรือเงินที่ทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจที่จะน้อมถวายแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ขอทำความเข้าใจว่างดการใส่บาตรการเวลานะครับ เพื่อเป็นการรักษาข้อวัด
ไม่กล้าขับรถเลยอาจารย์
ที่พระเจ้าท่าน ที่มานะครับ
พักก่อนกินข้าวกินปลาก่อนค่อยกลับเด้อ
เราก็จะได้รักษาความสะอาด ในเรื่องของความ
ถ้าเกิดอาจารย์เทศก็ถึงตีหนึ่งตีสองนะ
สะอาดของบาตรข้าพเจ้าท่านก็ต้องนำต่างๆไปใส่อาหารนะครับและภาพที่สวยไปก็จะได้งดงามนะครับ ร่วมกันนะครับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านได้น้อมนะครับนำขึ้นมาอธิษฐานแล้วก็ให้พ่อขาวเป็นหน้านะครับ ฝ่ายพุทธการของท่านที่ได้ จะน้อมถวายนะครับเราจะได้ทำโดยรวบรวมนะครับนำมาเป็นค่าใช้จ่าย
นะครับสำหรับพระเจดีย์ตอนนี้พอดีเริ่มตั้งแต่รุ่งสว่างเสร็จ ประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะ เข้าสู่การพิธีรับธรรมนะครับประกอบพิธี สวดมนต์ สวดมนต์เสร็จ พระยศนิกาผู้มีศรัทธา ก็จะได้ ถวายภัตตาหาร
ขอความร่วมมือนะครับไม่ใช่เดินออกไปออกมานะครับขอความร่วมมือ
พร้อมทั้งให้พระศรัทธาด้วยวันสุดท้าย
จะเป็นภาพที่จะไปสวยงามนะครับ
วันสุดท้ายพระเสร็จ
ทำไมคนนั้นเดินออกมาได้คนนี้เดินออกมาได้ผมห้ามไม่ไหวแล้ว พิจารณาตัวเองเอาไว้นะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เข้าประชุมก่อนนะครับจะได้ คัดเลือกบุคคลที่จะได้รับโควต้าไป ปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศอินเดียต่อ จะได้คัดเลือก พระสงฆ์ที่มีโควต้าที่มีสิทธิ์ที่จะ จาริก ปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศอินเดียต่อในวันที่ห้าสิงหาคม
เดี๋ยวโยมเข้าตรงนี้
หลังจากบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยที่ลานธรรมบัดดีๆนะครับ
ครับผมและขอความอนุเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสำหรับน้ำที่เป็นแพ็คนะครับน้ำที่เป็นแพ็คโดยเฉพาะน้ำเลยนะครับ
หลังจากบิณฑบาตเสร็จ หลายท่านก็จะรีบกลับ
ขอความกรุณาในการไม่แกะ
ถ้าท่านใดที่ยังมีภารกิจเกี่ยวข้อง
ถวายเป็นขวดนะครับ ยกแพ็คจะดีที่สุดนะครับ
ให้ไปตัวที่ลานธรรมหลังจากบิณฑบาตเสร็จ
เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายในการได้นำถวายขึ้นโต๊ะนะครับ
จะได้ประกอบพิธีสวดมนต์
ถ้าเราแกะแล้วเราจะเคลื่อนย้ายไปที่
ถวายภัตตาหาร
จะไม่สะดวกในการเอานำขึ้นโต๊ะนะครับถ้าเป็นแพ็ค
ฟังประโมทนียคาถา
ช่วงสายช่วงเก้าโมงกว่าก็จะได้นำทุกอย่างขึ้นโต๊ะถวายครูบาอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับ
รับซองแจกอุทิศกุศล เป็นลำดับไป ถวายภัตตาหารประมาณประมาณสิบนาฬิกา ถวายภัตตาหารประมาณสิบนาฬิกา ท่านใดที่จะใส่บาตรก็เตรียมตอนนี้ก็เตรียมรออยู่ด้านหน้า เตรียมรออยู่ด้านหน้า สิ่งของที่เป็นน้ำดื่มที่เป็นแพ็คเป็นกล่อง ก็สามารถถวายทั้งกล่องทั้งแพ็คได้เลย หนึ่งจะได้ประหยัดเวลาสองสะดวกง่ายดายในการขนย้าย สามของก็จะอยู่ในสภาพดีเหมือนเดิมไม่บอบช้ำเสียหายเปื้อนฝุ่น สำหรับของที่จะถวายก็จะช่วยประหยัดเวลาวัตถุจำนวนมากมาย ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ได้มารอร่วมต้อนรับเจ้าของสถานที่ก็ดี อำนวยความสะดวก ในสถานที่ที่พักอาศัย ร่วมเกิดด้วยกายวาจาใจและขออุทิศส่วนกุศลไปที่จะถวายไปขอลูกหลานขอโหสิกรรม บุญกุศลใดที่มีมาทั้งหมดที่ได้กระทำกับท่านไปแล้วส่วนไหนไม่มีส่วน ก็ขอถวายให้มีส่วนในบุญกุศลนั้น ด้วยกัน ตลอดทุกหลานครอบครัวเราตลอดเรารักเราที่พระรัตนตรัย และผลประโยชน์ของทุกทั้งหลายทุกท่าน ช่วยกันอนุโมทนาบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปทั่วกัน ทำตัวให้ใจใสทำจิตใจให้ยินดี หากได้ทำบุญกับคณะพระสงฆ์ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะทำบุญที่ไหนก็ตาม